ผู้จำหน่ายสินค้า ในส่วนนี้นะครับจะใช้กำหนดข้อมูลร้านที่เราไปซื้อจากเขามานะครับ ซื้อจากเขามาขายอีกต่อหนึ่งนะครับ เช่นเราไปซื้อจากดูโฮมซื้อจากแมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาลองลงข้อมูลไว้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ เวลาจัดการข้อมูลอะไรนะครับ เอาไว้ใช้ในส่วนของการรับสินค้าเข้าสต็อกระบบเจ้าหนี้อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน 2 ระบบนั้นเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปในคลิปต่อไปให้ดูนะครับ เรามาลองทำกันเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็กรอกข้อมูลปกตินี่แหละนะครับ นี่ในส่วนของรับสต็อกเนี้ยเอาไว้ที่หลังนะครับ เมนูนี้เดี๋ยวสอนการเพิ่มผู้จำหน่ายสินค้าก่อนนะครับ ก็มาที่ตั้งค่าพื้นฐานผู้จำหน่ายสินค้า แล้วก็กดบวกเพิ่มผู้จำหน่ายสินค้านะ รหัสนี้ก็กรอกไปแล้วแต่เราจะกรอกไปเลยนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขเรียงกันมาก็ได้ชื่อผู้จำหน่ายเราอาจจะไปซื้อจาก Big C มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ อาจจะเป็นสาขานั้นก็ได้ ถ้าเราข้อมูลไม่เป๊ะไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะว่าเป็นโปรแกรมของร้านเราเอง เราจะกรอกอะไรก็ได้นะ ที่อยู่ ID Line เว็บไซต์ไม่จำเป็นต้องกรอกอะไรก็ได้นะครับ เบอร์โทรอะไรเงี้ย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดบันทึก สามารถกดแก้ไขได้นะครับที่ดินสอ ถ้าเราไม่เอานะครับ เราก็กดกากบาทลบทิ้งนะครับเนี่ยมากรอกใส่ทีหลังได้ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเพิ่มผู้จำหน่ายสินค้านะครับ หรือว่าร้านที่เราไปซื้อเข้ามานั่นเองนะครับ